โอ้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ ดูอาจารย์ออสครับเจ้าฮีโน่เมกายักษ์ ของดินด่วนครับ โอ้ วิ่งที่เท่าไหร่อาจารย์
ฮะ
วิ่งที่เท่าไหร่
ความเร็วอยู่ที่95เอง
95ครับ
วัดรอบ2,200
2,200
แค่นั้นแหละครับ ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ววะ
ไม่ไปแล้ว
<laughs> เหยียบจนมิดแล้วไม่ไปแล้ว
เหยียบจนมิดแล้ว
น้ำมันไปถึงไหมล่ะ
น้ำมันเหรอน่าจะถึง
น่าจะถึงครับ
แยกนี้ใช่ไหม
ไม่รู้แล้ว
นางรองอ่ะ
แยกไหนแยกไหน โอ้แยกบกสนี่แหละใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไฟแดงนี่ใช่ไหมเลี้ยวขวาเลยใช่ไหม
อืม แยกบกสนี่แหละ ตอนนี้เราถึงนางรองแล้วครับทุกท่าน เดินทาง
โอ้ไอ้ดินโดนขับมานี่2 ทุ่มจะถึงไหมนี่
<laughs>
วิ่งตามแต่18 โล
เออ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวข้าวแล้วนั่งรถคันนี้อ่ะ โอ้ยสั่นมาทั้งทางเลย
มันสะเราะหมดแล้ว
อืม มันไปหมดแล้วครับ มันกระเตื้อ มีกระเตื้อ
เต็มเท
โอ้มีน้ำไหมจานปัดแมงเลยนี่
ฮะ
มีน้ำปะ
มีอยู่
ปัดแมงนะ
น้ำบอก
ฉีดน้ำปัดแมงหน่อยดิ
โอ้ไม่รู้ ฉีดตัวไหนไม่รู้นี่
เฮ้ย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  ชนรถเขาได้เอง เกียร์อะไรเนี่ย
ออกเกียร์ซีเลย ประมาณเหลือ2 ขีด
เหลือ2 ขีด โอ้ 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 ปัดไม่ได้ปะ ปัดแมงไหม ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำ
ดึงเข้ามาหาตัว ดึงขึ้นบน
ดึงขึ้นบน
เออ
แต่มันมีปุ่มกดเด็ก
กดอะไรวะ
ดึงขึ้นบนมันเปิดทามา
ไม่ใช่ไม่ใช่ บอก เรียกว่าน้ำไม่มี
แค่นี้แหละมองเห็นอยู่
โอ้เช้าจาน ปาด
ทั้งหนาวทั้งจุกท้อง
โอ้โอ้
ไม่ต้องเลี้ยวไหนใช่ไหมนี่ตรงอย่างเดียวใช่ไหมนี่
ตรงไปเลยตามรถพ่วงแหละ
ดูตามรถพ่วงบ่
อืม
รถพ่วงก็ไปลานทรายใช่ไหม
ใช่ โอ้
อะไรนี่วงเวียน
ตายตายตาย วงเวียน เอา
ไหนจอไปทางไหนจอ ไหน
นี่ไปตามรถพ่วงนี่แหละ ไปตามรถพ่วง
ใช่เหรอ
ใช่ ไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวาตามรถพ่วง เพราะมันเป็นเส้นเลี่ยงไง เส้นเลี่ยงตัวนางรองอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ลงตามรถพ่วงนี้หรือเปล่า
แล้วมันจะไปโผล่เส้น ประคำดิ เส้นไปประคำ โผล่เส้นไปประคำเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปุ๊บเราไปเลี้ยวขวา ยิงไปหาเส้นไปรางอาหารทราย อันนี้สันนิษฐานนะ
หิวข่าวหิวข่าว
ไม่รถทัวร์ อู้ไปไหม
โอ้ทำไมเกียร์สี่
ถ้าหิวข้าวต้องหากินแถวนี้เลยได้นี่
ทำไมเกียร์สี่เกียร์ห้ามันต่างกันเยอะเลย
ฮะ
เกียร์สี่กับเกียร์ห้าต่างกันมากเลย
วะ เดอะพาร์ครีสอร์ทนางรอง
ไม่รู้
ดินด่วนไม่รู้จักทางเหรอ
เดี๋ยวถามรู้ทางไหมเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้แต่พิมพ์ไปว่าเหลือ2
มัน
ขีดแล้วน้องนนท์ไม่อ่าน FC ก็เลยพิมพ์ให้
มันลงกระจกได้ไหม
ได้
ได้
พี่ลองฟังเสียงเครื่องว่ะ
มันไม่ดัง
ไม่มันฟังดูรอบเครื่องอ่ะมัน รอบมันสูงไหม
สูงดิ
สูงเหรอ
เออ
เกียร์ห้านะเนี่ย
ก็ฟังเสียงดูจะรู้แล้วนะ
นี่เกียร์ห้าเนี่ย
นี่นะ
เออ
โอ้
ก็ผมบอกว่าเกียร์สี่เกียร์ห้ามันต่างกันมากเลยอ่ะ
ตาย
ใส่เกียร์สี่เหมือนเกียร์สามอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเกียร์ห้าเนี่ยวิ่งเนี่ย
รถนี้มันใช้วิ่งอะไรวะทำไมรอบมันแค่นี้วะ
มันอยู่ภาคเหนือหรือเปล่าวิ่งขึ้นเขาขึ้นภูหรือเปล่า
เนี่ยได้ยินเสียงไหม เสียง
แต่ว่ารอบพันเดียวนะยังไม่ถึงพันเลยเนี่ย
บอ
เราเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย
เอาซ้ายป่ะ
เราเลี้ยวซ้ายถ้าไปขวาไปประคำ รถคนอะไรวะ
แล้วทำไมมันแบะอย่างนั้นพ่อดู
รถขนขยะ ขนเหล็กเศษเหล็ก
แบะออก
เนี่ยเกียร์สามเนี่ย
น่าจะไปชน
เนี่ยเกียร์
นั่นไง
เนี่ยเกียร์สาม
นี่นะ
อืม
เกียร์สามแม่งเหมือนเกียร์สองเลยอะ
อืม สี่ ห้า หก ทิ้งหางครับทิ้งฟอร์หาง
โอ้เครื่องแค่นี้คนแมคโครสบายเนาะ
สบาย เหลือ
เรือเลยอะ เหยียบเรือเลยครับ
ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วอะสูสีกับคุณปู่ไอ้คุณครูน่ะ
นี่นะ
ที่เราขายไปน่ะ
อ๋อรอบนะ
เออ
วิ่งแค่นี้ป่ะ
ใช่ ครูก็อย่างนี้แหละ เฮ้ยไปแต่เครื่องรถไปวิ่ง
อืม เนี่ยมันจะเลี้ยวแถวโค้งนี่แหละจะมีซอยเลี้ยวข้างหน้าแหละตรงโค้งเนี่ย
ฮะ
ข้างหน้าเนี่ย
อ้าวเหรอ
อืม เบาๆชะลอชะลอเปิดไฟเลี้ยวไว้
เนี่ย
เออ นู่นรถกระบะเลี้ยวอ่ะ
เออ
นั่นแหละ เออเลี้ยวนี่แหละ นี่ไปเส้นไปทะลุเส้นละหานทรายนางรอง
ไปกี่หาเลย
กินข้าวอยู่วัดเลยมั้ง แดง
วัดไหน
อดได้ไหม
วัดไหน
นู่นแหละวัด
โอลานซ้ายนะ
ละหานทรายแหละ
ไปกินอยู่ตลาดนั่นเลยก็ได้
กินตรงวัด
แล้วเทเลอร์เราต้องเทเลอร์แกให้เอาคันไหนไปอ่ะ
ก็เลยเอาไปเลยรออยู่นั่นแหละ
คันไหนแกให้เอาคันไหน
ไม่รู้ เอาข้างไหนหรอก
ไม่รู้จอดไว้นั่นแหละ
บอก
เขาจอดไว้ให้อยู่
เอาไอ้พวกเคียวแล้วไปมัน มีน้ำมันไหมนี่ ไปทางไหนจ้ะ
ขวาไง
ฟ้าบอก
ละหานทราย
ไม่อ่านป้ายหรอก
ยังไม่จบ
ขวาไปละหานทราย ซ้ายไปบุรีรัมย์
อดมันตก ภาษาไทยหรือเปล่าวะ อด
ภาษาอังกฤษก็มีให้อ่านอ่านสิ
อ๋อไอ้สหันซ้าย
<laughs>
มันก็ชูละหันซ้าย
โอ้ ถือว่าเฮงถือว่าหมานมากแล้วเนี่ยเนาะ
ฮะ
ถือว่าหมานมากเลยเนาะ
มัน
มาไม่เจออะไรสัก โอ้
วันอาทิตย์เนาะ
โอ้ฮะ
วันอาทิตย์เนาะวันจันทร์
วันจันทร์
บ้าบอกว่านี่วันจันทร์คักเลย
โอ้แสดงว่าจารถคิดว่าวันอาทิตย์ตำรวจเลยไม่ตั้งด่าน
<laughs> โอ้หมานจริงๆเลย เดินทางมาจากวังน้อยไม่เจอทางหลวงก็ไม่เจอ ตำรวจก็ไม่เจอไหม โอ้คำคูณมากครับเจ้ายักษ์ ฮีโน่เมกายักษ์ ของดินด่วนเนี่ยคำคูณคำคูณ
เข้ายัง เข้ายัง โอ้
อู้ เอ้ยโอ้ ตายตายตาย แบบนี้
โอ้ ดากหลุดแล้วมั้ง ยางอะไรหลุดแล้วมั้งอะไร
22.41 บาทเห็นไหม
ใกล้จะถึงแล้วครับอีกไม่กี่อึดใจครับถึงอู่ชายใหญ่แน่นอน
12 โล 15 โลนี่แหละ
อันนั้นอะไรเขาเล่นลิเกป่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ใช่โอ้
ลิเกจริงๆด้วย
โอ้
ขนาดไหนนี่ ไกลวัจรุน
โอ้ลิเกดูลิเกก่อนดีกว่าบ้างนี่
อนุชา เนี่ยเกียร์6แล้ววิ่งอ่ะ
ฮะ
เกียร์6
นี่นะ เกียร์หกไหม อีจำจริงวิ่งในเนี่ยมันต้องเกียร์ห้าได้นี่
นี่เกียร์4ก็พอละมั้ง ในนี่นะ
โอ้ยตรง มันต้องมี7เกียร์ครับรถคันนี้มันถึงจะพอดี
เกียร์3โอ้ยเกียร์ 4
เกียร์สามนะ
เกียร์4ดีกว่า
โอ้เกียร์สามดึง เอ็งลืมเอาเบรกมือลงหรือเปล่าวะออด
ลงแล้ว
นิดแล้ว
ไม่เลยป่ะ
จะเลี้ยวไหนจะไปไหนนี่ เราไปทางไหนนี่
ตรงเลย เรามุ่งหน้าตรงอย่างเดียว
มาดูนะออกตัวเกียร์4ให้ดูนะนี่
โอ้ออกตัวเกียร์สี่สบายเลย นี่ร้านอะไรวะ โอ้ ยเครื่องนิ่งนี่มากเลย เครื่องนิ่มมากเลยครับ
หมดแล้วเกียร์อ่ะ
สุดยอดเลย เจ็ดเกียร์พอดีเนาะ
ใช่
รถคันนี้ต้อง7เกียร์หรือไม่ก็
ต้องมีเกียร์ผ่อนด้วย
แต่ว่ามันก็โอเคแล้ววิ่งดินขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เนาะ เอาไปวิ่งดินนี่สายลุยนี่ไม่ต้องอายเขาเลยเนี่ย
โอ้10 ล้อนี่อายเลยแหละ ต้องห่วงเอาไม่อยู่
23 กิโลพี่น้อง แต่เราไปครึ่งทางใช่ไหมประมาณ10 กว่าโล
อะไร23
ทหารทราย
ก็เราไปครึ่งทางแหละ
ประมาณ12 โลครึ่ง
อะไรไม่ไปไหนเลย
ไม่รู้แล้ว
มีดอก มีดอกมีแต่เก๊กไกลไร้สด
อู้ดูทาง ต้องคุมพวงมาลัยดีๆเนี่ย
ใช่
เพราะทาง มันไม่เสมออ่ะ
ทางไม่เสมอท้ายเบาด้วย
เนี่ย
สะบัดสะบัดตลอดอ่ะ
ถ้าขับมือเดียวนี่มีสิทธิ์ลงข้างทางได้เนาะ
มือเดียวจับไม่ได้ครับพี่น้อง
มันดึงไหม
ดึงสะบัดท้ายสะบัดเลย
เพราะว่าหน้ายางมันกว้างแล้วข้างหลังมันเบาครับ โอ้
ขนาดรถหลกตกหลุมผมยังย่อเลยเนี่ย ขนาดเบาะลมเลย
เอ๊ะ เบาะนิ่มไหม
เบาะลมนิ่ม
พ่อขาสั่นทำไมขาจะสั่น ขานั่นน่ะจะสั่น
เอา แล้วไอ้ซูเปอร์เกตเบาะลมไหม
ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นหัวสปริงเนาะไอ้หัวถุงลมเนาะ
ใช่มันเป็นโชคดึง
อ๋อเป็นโช้คอันนี้เป็นลมเลย
ใช่ ใช่ อันนี้นั่งปั๊บอันนี้นั่งปั๊บดีขึ้นเลย
อ๋อ
มารถตะอัว
อ๋อนั่งปั๊บติดขึ้นเลย จารอ็อดขับคันนี้นี่คือเดียววะ
คือเบิร์ดละ
พอดีเลยวะ
ขับคันได้ก็คือเบิร์ด
ไหนพ่อตรงที่เรากินข้าว
ยังไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่อู่ชายใหญ่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางปลอดภัยครับ เจ้า ฮีโน่เมกายักษ์ดินด่วน มันๆครับมันๆ